And yes, Skull's using everything he has.
Scull against the ropes now, has him in the corner, and that's
หลังจากที่แรนกาเซีย แพ้ไปให้กับโรเมโรผมเปิดดูคู่ คาเนโลกับสกูต่อเลย โคตรเดือดเลยโคตรมันเลยคือไอขณะที่เราดูอ่ะมันจะให้ feel ประมาณว่าเมื่อไหร่จะไล่ต้อนได้สำเร็จเมื่อไหร่จะโดนสักเปรี้ยง มันออก feel นี้เลย คือสกูเนี่ยมันเร็วมากต่อยแล้วออกต่อยแล้วหนีแล้วเคลื่อนที่บางทีไม่ต่อยนะ วนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวาคาเนโลไม่รู้จะไล่ไปทางไหนจนบางทีคาเนโลแบบ ไม่ไล่แล้วยืนนิ่งเลยจนแบบสกูต้องเดินเข้ามา แล้วก็ลุยกันต่อ พอคาเนโลเริ่มจะเริ่มปล่อยหมัดเอาอีกแล้วไปอีกแล้ว โคตรไล่จับยากเลย กลายเป็นว่าเป็นคู่ที่ผมว่าน่าดูนะ เพราะว่าคาเนโลทุกครั้งที่เข้าประชิดตัวได้จะใส่แบบหมัดโคตรหนักเลยได้ยินเสียงปุกปักปุกปักคือทำให้ลุ้นว่าสกูจะร่วงตอนไหนแต่ว่าสุดท้ายไม่ร่วงนะ โดยปกติผมอาจจะไม่ใช่ FC หรือว่าไม่ใช่แฟนคลับของ คาเนโลนะแต่ว่า พอดูก็สนุกเหมือนกันนะ
There's a body shot from Canelo, answer with a left from Scull, who gives him that smile.
คือสไตล์ที่ผมชอบจะมีความคล้ายๆกับเจ้าวิลเลียมสกูหน่อยนึงอะแต่ว่า ไม่ได้แบบเคลื่อนที่แบบหนีมากขนาดนั้นอะ ต้องมีการเคาน์เตอร์ที่หนักหน่วงสักนิดนึง แต่ว่าเจ้าคนนี้คือแบบมวยสากลสมัครเล่นแบบจ๋าๆเลยอะแต่หลายๆจังหวะสกูเขาก็ปล่อยหมัดแยบแบบ ไร้สาระเหมือนกันนะบางทีแบบปล่อยไปแบบไม่ได้หวังผลอะไรอะไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยปล่อยไปก็อยู่ในระยะที่แบบอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆการ์ดเขาอะไม่ได้แบบจิ้มถึงหน้าแต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแผนของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า รอบนี้จะขึ้นไปสู้กับคาเนโลแบบที่ไม่ยืนนิ่งก็คือเคลื่อนที่ตลอดเวลาอาจจะใช้พลังเยอะหน่อยอาจจะเคลื่อนที่แบบเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเขาก็คงฝึกซ้อมมาแล้วก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้ง12ยกจริงๆผมแอบคาดหวังว่าจะเห็นแรนกาเซีย เก่งกว่าคาเนโลเขาสักวันแต่พอกาเซียเจอโรเมโรก็ มีความรู้สึกว่า คงยากแล้วเนาะนอกจากว่าสักวันแบบเขาจะหาตัวตนของเขาเจอคือเขาต่อย สไตล์ดุดันก็อย่างที่เราเห็นที่เราคุ้นเคยมาตลอดแล้วก็สไตล์เริ่มรัดกุมก็คือในพักหลังที่เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นฟิลลี่เชลนี่แหละแต่ตอนนี้เหมือนเขายังหาสไตล์ตัวเองได้อย่างไม่ลงตัวยังไม่รู้ว่า ตัวเองตกลงว่าบุกดุดันหรือว่า รับจ๋าๆแบบเก็บแต้มจ๋าๆแบบที่ตัวเองทำอยู่นะตอนนี้แล้วก็ล่าสุดนี้ก็แพ้ด้วยนะ ผมว่าเมื่อไหร่ที่เขาหาตัวตนของเขาเจอว่าตกลงสไตล์จริงๆเขาเป็นยังไงอะเราอาจจะได้เห็นกาเซียอีกเวอร์ชันก็ได้นะส่วนคาเนโลอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเขาเก่งมากอยู่แล้วคนที่แบบชอบสไตล์หนักหน่วงแล้วก็ไม่เคลื่อนที่เยอะ อาจจะชื่นชอบคาเนโลแต่ก็อย่างที่เรารู้ในตอนนี้ ในประเทศเราก็ไม่มีนักชก boxing เก่งๆเหลืออยู่แล้วหรือเปล่า คือเมื่อก่อนอาจจะยังมีแสงอาทิตย์ที่เป็นความหวังที่หลายคนคิดว่านี่คือคนต่อไปที่จะกลายเป็นแบบนักชก boxing เก่งๆของไทยเราอะไรเงี้ยแต่พอแสงอาทิตย์ เริ่มไปต่อยคิกบ็อกซิ่งเริ่มไปต่อยอื่นๆซึ่งแน่นอนเขาเซ็นสัญญาต่อย boxing ด้วยก็จริงแต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงประมาณไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มุ่งมั่นหลายเส้นทางนะไม่รู้ยังเป็นไปได้ไหมนะแสงอาทิตย์ปะทะแรนกาเซียแสงอาทิตย์ปะทะโรเมโรหรือปะทะกับคาเนโลอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจากที่ผมฟังบทสัมภาษณ์ของแสงอาทิตย์ที่เขาพูดถึงโปรเจกต์ใหญ่ที่ ONE อาจจะทำอ่ะไม่ได้อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คือเราไม่มีข้อมูลแต่ว่าเราเดานะว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบเราคาดไม่ถึงอาจดึง เหล่านั้นมาก็ได้ระดับ กาเซีย โรเมโรอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าค่าตัวของ คนเหล่านั้นมัน แพงมหาศาลมากคือเทียบกัน ที่เราเห็นแบบรถถังต่อยไฟต์หนึ่งได้10กว่าล้านใช่ไหม17ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะทาเครุได้26 27ล้านหรือกี่ล้านผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ได้เยอะมากอ่ะ20กว่าล้านอ่ะดูเยอะแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งแต่ถ้าเกิดเป็น boxing จริงๆอ่ะแล้วดึงพวกนั้นมา แค่ปาเกียวที่โรยราแล้วอ่ะก็800ล้านเข้าไปแล้วอ่ะค่าตัวแบบ gap มันห่างกันลิบลิ่วเลยอ่ะมันเทียบกันไม่ได้แล้วยิ่งพวกที่กำลัง top form ยังไม่โรยรา เยอะกว่า800ล้านอีกต่อไฟต์นะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไหมที่ ONE จะจัด เอาพวกระดับนั้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าได้เห็นคาเนโลในโปรเจกต์ของ ONE อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีนะ